คงไม่นานแล้วล่ะครับ
นี่เหรออุ้ยไม่ได้ไม่ได้ หนูดูโป๊ะเหรอพี่ตอนเนี้ย พร้อมทุกวันเลยแล้วเราก็เชื่อว่าเพื่อนเราก็พร้อมมากๆอยากบอกพี่ไผ่ว่า เพิ่งดูคลิปก่อนมาเมื่อกี้เลยดีใจ ไม่กล้าส่งคลิปให้เพื่อนเลยพี่ฟังแล้วมีความหวังกับหนูปะ
แล้วอาการ
โอ้พี่เขาบอกว่าเร็วๆนี้
ก็ไม่รู้ก็ดูพี่ไผ่เขาก็เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบเนาะเราจะได้เตรียมเวลเตรียมโบเตรียมดอกไม้เตรียมอะไร
ให้พี่ไผ่ส่งเขาเตรียมเราหรือเปล่ามันมีพิรุษนะ
จริงเหรออยากบอกพี่ไผ่ว่าพี่เตรียมหนูหน่อย หนูสัญญาเลยหนูจะทำให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าสภาพร่างกายพร้อมกับหน้าตาหนูจะดูขี้เมาแค่ไหนก็ตามไม่โป๊
ไม่โปนะ
หนูดูโป๊ะเหรอพี่ตอนเนี้ย ไม่มีอันนี้จริงๆหนูไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะ
เราเป็นนักแสดงทำไมเราดูไม่เนียนวะ
แต่หนูแค่รู้ว่าเขาจะไปเที่ยวด้วยกันหนูรู้แค่นี้
อุ้ย เป็นกัน
เขายืนยันเขาบอกว่าในน้ำไม่มีในป่าไม่ได้ต้องเป็นที่สวยๆเหมาะสำหรับผู้หญิง
spoil สุดๆได้แค่นี้จริงๆ ไม่รู้หนูไม่เคยไปหนูไม่รู้มันสวยหรือเปล่าว่ะ
แล้วเราจองที่ไหนไว้มั่งอ่ะ
ตอนนี้เหรออุ้ยไม่ได้ไม่ได้ แล้วถ้าเขาไปขอกันที่จริงๆจะทำยังไงหนูก็ผิดที่หนูว่าสิหนูก็ spoil ก่อนนะแต่ไม่น่าใช่ทริปนั้นป้าเพราะมันดูแต่งตัวไม่ได้อ่ะ ปรึกษาได้ค่ะพี่ไผ่พี่ไผ่บอกหนูได้เลยหนูจะเตรียมการเป็นหน่วยการรับ007ให้
แล้วใน part ของเพื่อนเราคิดว่าถ้าเขาได้ดูคลิปพี่ไผ่แล้วเขาจะดีใจแค่ไหน
หนูว่าตอนนี้อยู่ไม่สุขอ่ะคือน่าจะลุกลี้ลุกลนน่าจะคิดทุกอย่างว่าเฮ้ยมันชื่อที่ไหนนะฉันมีไปไหนกับผู้ชายมาอะไรอย่างเงี้ยนี่คือหลังจากนี้เผลอๆใส่ชุดขาวทุกวันแล้วนะ
ทำไมถือศีล
ทำเล็บต้องให้ไปทำเล็บที่ร้านรอเลย
ใช่ต้องทำเล็บที่ร้านรอก่อนเดี๋ยวต้องบังคับให้ทำเล็บไปก่อน แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปจนถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แหละก็เคยใส่ชุดขาวทุกวัน feel ปฏิบัติธรรมพร้อมทุกวันเลยแล้วเราก็เชื่อว่าเพื่อนเราก็พร้อมมากๆ
แล้วเราจะมีคู่ไปงานเขาทันไหม
อันนี้เราไม่มีความหวังละต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะพี่จันจันบอก